น่าจะเป็นฟิลเลอร์
น่าจะ
ฟิลเลอร์นะคะ
อืมเอาออก
อันเนี้ย คำเป็นลำเลยอะอ๋อใต้ตาเคยฉีดฟิลเลอร์อยู่แล้วกี่ครั้ง
แล้วล่ะตา
หรือฉีดมาเรื่อยๆเลยปีละครั้งเออปีละครั้งสองครั้ง
ฉีดมาเรื่อยๆปีละสองครั้งสองครั้งอืม
เราได้ฉีดสลายหรืออะไรไหม
ไม่ทำเลย
ลูกนี้เลยเนาะ
อืม
ใช่ไหมคะลูกนี้ลูกนี้ยังไงก็ไม่ไปฟิลเลอร์ยังไงก็ไม่ไป
อืม ถูก
แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นฟิลเลอร์
น่าจะ
ฟิลเลอร์นะคะ
อืมเอาออก
อันเนี้ย คำเป็นลำเลยอะ
ถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็จะสลายไปเอง
สลายก็อาจจะสลายใช่ใช่ถ้าฉีดหรืออาจจะสลาย แต่ว่าถ้าปกติเวลาฉีดฟิลเลอร์ตัวนี้เรื่อยๆค่ะไอ้ถุงใต้ตาเนี่ยมันจะมีพังผืดติดติดกันนิดนึงหมอจะเลาะแยก
อืม อืม
เลาะแยกแล้วก็ตรงนั้นถ้ามันเห็นเป็นน้ำเป็นเหลวอ่ะเอาออกให้ มันเหลวมันก็จะกระจายแล้วล่ะก็จะเอาออกแต่ถ้าเกิดมันดูเป็น
อืม อืมอืม
เนื้อเนื้อส่วนใหญ่พวกนี้บางทีเข้าไปมันจะเป็นเหมือนเนื้อเราที่ดูบวมเฉยๆ
อืมอืม
อันนี้จะไม่แตะ ไม่แตะแล้วถ้าเกิดแบบไม่ชอบหรืออะไรมันนิดหน่อยอ่ะรอสลายเองก็ได้หรือว่าฉีดสลายก็ได้เออเพราะว่าถ้าอยากจะให้เคลียร์จริงๆบางคนไม่ชอบเลยเคลียร์จริงๆจริงๆเราอยากให้ฉีดสลายมาก่อน
อืม อืม